入入入入入入。嗯嗯嗯嗯嗯。 อยู่อีกตัวตวตะไรเวิงเลยทุกคนนีทุกคนสีกันเลยตัวนี้น่าจะดึงตัวนี้น่าจะสีขีดก่อนกับมาขีดอ้อกาด ทายสวบายดีไอ้น้องนะักตึกป่าทุกคนนะมาพบกับน้าใหม่แล้วนะวันนี้ก็ออกมาเบิ่งมาชิมาตบทางป่ากระโูบกับป่าข้อนะเมื่อนันมาเห็นผงป่ากระโซ่โตง่ญ่เลยเลยแต่วันนี้โอน้นันดันดันดันป่าอ,อยู่นั้นเลยกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะม่นจมีผลงานแลเนาะเมื่อกี้เห็นป่าคัดอยู่นั้นเลยทุกคน พราอมื้อนี้ก็เอาทาังกระดี่เอาทาังนั้นมามื้อนั้นมานะบ่ได้เอากระดี่มาทุกคนแต่มื้อนี้ก็ตกหมดนะแต่ทําอีทึกตึกปากข้อกันคันเห็นปากกระสุบตึกปากกระสุบเนาะเอาจาังไหนไปเข้ามาเบิ่งก็ะพาะกดไลด์กดแชร์กดติดตาไปเนาะไปเบิ่งกันเ่ราะวมีบางงานบ่ไปนี่ใช้ลู้ก่อนก็คขันมีแก๊สนะฮะรออาวุนาะ 嗯，跑火、mm hmm. 了呢。撸撸，撸撸。

จนท่อแล้วคนประมาณสี่ขีดสี่ห้าขีดตัวนี้นะกับเครื่องโบกนี่ทุกคนสุดยอดเลยนี่ประมาณสี่ขีดแน่นอนตัวนี้นะพ่าแหงโคตรด,ดีทุกคน งับแล้วกระโดดสู้โคตรมันกำลังชิง่ายหนีแล้วนะกำลังชิง่ายไปอยู่ฝั่งนั้นตีครับกัดจนไล่ทุกคนนี่แหละนี่แหละนี่นี่อันนี้กับเมนอย่างแค่นะเต็มปากเต็มคำเลึ่งใส่โคตรดีเอาเดี๋ยวขอแกป่าตีก็ต่อกันนะตีต่อนล่อจนกัดจนได้นะจนว่าชิง่ายไปพุ่นครับ กัดป่าแห้งดีมันกันลนะเสียดายได้รอบ,บ่มมีเสียงโมซันนี่กี้กี้ดอวไร้มั่กี้แต่นี่เสียงลั่น อันทีองืมอืมอืมอือืมอที่สอือืือใส่ดแล้วเต็มปากเลยครับนี่ทุกคนอันที่2องง่ๆใ่กันเลยนะ สูสีกันเลยตัวนี้นะ่จะดือน,น้อยหนึ่งตัวนี้นะส,สี่ขีดก่อเกือบมาขีดสุดยอดคนตีมอกัสอัน,ต,อนตันวะัดนนะอันทำอิดนี้ค่อยกดฟีสบูนเนาะแล้วก็ลืมปิดเลยนะก็เอามือจับนั้นวัดเลยเพราะว่ามันดึงไปเนาะวัดส่วนเลยยู่เสยทุกคนสุดยอดเอาเดียวใก็้ปากันนะทุกคนมันมานแล้ววันนี้นะนี่ คนนี่ผลงานของเมนอยากแฉะสัตว์กันไม่เหลือสิครับทักหลายเนาะตีต้อคิดว่ากัดบ่ดเจอกัดจุบเบาๆทุกคนแล้วก็เลยแบบ กดตีสปูนเช็กนะวันนี้ดึงไป,ปก็จะบโมทันทอดนั่นสิกดอันนั้นเลยนะกดลอกเลยนะวัดเลยแต่ก็อยู่คือเก้าทุกคน อยู่อีกโตอยู่อีกโตยูอีโตตัวนี้มันใหญ่กันไหนหมาดเกินแต้มที่สามนะทุกคตัวนี้ประมาณสองขีดนี่ทุกคนแต้มที่สามตัวนี้นะนี่เห็นไหม ต็มที่สตัวนี้ประมาณสองทีดก็สองขีดตัวนี้ใส่บอีไเป็นไรตัวนี้อันนี้เขาแก้ป,ป่าตีกันต่อนะกำลังกัดเลยเอาต่อทนแก้ปลาแล้วสามเตมแล้วเนะตมสวยั้งนั้นนะทุกคนตัวน้อยสุดก็ประมาณเกือบสองขีดน,ะนั่นนะหึบว หืือ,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 อบ่ได้เบิ่งเลยทุกคนบ่ได้เบิ่งเลยเอามาแล้วจังต่อนเนื่องเลยมาทะลุเลยปุ๊บเมื่อกี้ได้่ยบอกว่าเห็ดล้นในกองนะเพขาพอาดีเดียวว่างนะักตึกป่าอีกฝั่งหนึ่งครับเจ้ากับตึกจ้ะ กัดปป๊บลากไปเลยวัดพอหมดรุดเลยถึงทีนี่ทะลุทั้งสองคอเลยนี่เอาเดี๋ยวแก้ป่ากอนนะทุกคนต่อทุกคนโอ้ยมันตามมากัดใกล้ๆเลยเนาะเกือบมันโบว์โวว่าไหนก้องเห็นก็แต่โตค่อยนะาไปเห็นยําตอนมันกัดนะค <c oughs> ือยินเสียงกัดแล้ว่อยกวัดเลยนะ ในกองบางทีก็อาจจะเห็นเนาะเพราะค่อยเดียวใจหัวเป็นกําลังเดียวว่าม,มันมีนักตึกป่าตกทุกคนตามกัดอยู่นี่เลยเนี่ยก่อน โอโ้ป่าหนยทุกคนเกือบเนาะ มันงวัวคือมาใกล้แทะ,อะเอาละทคนถ่ายคลิปแล้วนะจ,จะมาเยียบคันเวทอะไรเลยนะงัวนะถ่ายคลิปเรามันมานม่อน,นี้นะทุกคน ถือว่าหมานเลยนะได้ซีแต้มมดเนาะมีแตมสวยๆทั้งนั้นเลยตามที่เห็นไปเลยนี่ซีเตมถือว่าเริ่มเลือดน้ําเริ่มลงเนาะอยู่ฝาฝากนั้นกระเจ้าก็ได้นะเห็นหน้าพ่นมาตกป่าสองคนเนาะเห็นพ่นได้คือกันเนาถือว่ามันหมานมาหนี้นะเป็นผลงานของตัวนี้ว่าดังนี้เนนม่นอย่างแค่นะถ,เเนะถือว่าโอเคเลยเนาะถือว่าโคตรหมานเกินคาด ทำอินว่าสิมาตีปลากระสูนนะปลาสูตรแต่มาลมแล้วก็งามันยังหลายอยู่ก็เดยบุง่งที่ตีตรงไหนตีไปกเกาะ้าอย่างเดียวเนาะเลยตีปลาข้อคือเก้ามันมาทุกคนนะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอนะบ๊ายบาย